สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะฮะ จะพาเพื่อนๆมาชม ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะฮะชื่อว่า เศรษฐีเรือนในนะครับพี่น้อง นี่คือต้นข้างหลังผมเนี่ยฮะ เหลืองๆเขียวๆนี่นะฮะ ชื่อว่าต้นเศรษฐีเรือนในนะครับ นี่เลยครับ นี่คือต้นเศรษฐีเรือนในนะฮะขออนุญาตขยับนิดนึง นี่ครับ สวยงามมากเลยครับต้นเศรษฐีเรือนใน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่คือไม้มงคลนะครับ เศรษฐีเรือนใน เศรษฐีเรือนในนี้ก็มีสองอย่างนะครับ อ่า เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่สองอย่างเศรษฐีเรือนในกับเศรษฐีเรือนนอกมีสองชนิด เศรษฐีเรือนในก็สังเกตได้นะฮะนี่ฮะ ใบเขาจะเป็น ข้างในจะเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ฮะท่านผู้ชม ข้างในจะเป็นสีเหลืองนะครับข้างนอกจะเป็นขอบเขียวนะครับ นี่คือไม้มงคลนะครับ เศรษฐีเรือนใน ซึ่ง โดยทั่วไปแล้วคนจะนิยมปลูกนะครับเศรษฐีเรือนในเนี่ย แต่ว่าต้นไม้ค่อนข้างจะราคาสูงนะฮะ ต้นไม้ชนิดนี้ก็ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหน่อนะครับ แยกหน่อ ตัดชำได้นะครับแยกหน่อได้นะฮะดูแลง่ายครับ แดดจัดแดดรำไรอยู่ได้หมดนะครับต้นไม้ชนิดนี้ ถ้ายิ่งแดดยิ่งได้สีสวยนะครับนี่ฮะอย่าง เหมือนที่ต้นที่รวมมิตรฟาร์มเอามาตั้งหน้าบันไดนี่นะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็ คือการดูแลใส่ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ย ธรรมดานะฮะสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะฮะหรือบางเจ้าก็สิบห้า สิบห้า สิบห้านะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสิบห้า สิบห้า สิบห้าแหละ อ่าครับเอาตัวหน้านำก็ได้นะฮะ สี่สิบศูนย์ศูนย์ก็ได้ หรือน้ำหมักปุ๋ยชีวภาพทั่วไปหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ต้นนี้ จะไม่ค่อยมีโรคนะครับ หรืออาจจะมีน้อยมากโรคนะฮะ คือที่เป็นก็คือรา ออกสีแดงๆเรียกราอะไรนะราดำเหรอราดำใบจุด นี่ฮะ ตรงมือผมเนี่ยนะฮะ นี่ฮะราดำใบจุด แล้วก็ ราชนิดนี้สามารถทำลายต้นไม้ให้เป็นใบ เรียกอะไร ใบเสียได้นะฮะ เนี่ย ใบมันจะเสียไปเลย ดูแลง่ายครับพันธุ์นี้ เศรษฐีเรือนใน ท่านใดสนใจปลูกก็รีบหามาปลูกนะครับไม้มงคลนะครับ แล้วก็ การตกแต่งตัดใบนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับเนี่ย ปลายเขานี่จะแหลมใช่ไหมฮะ นี่ฮะ ปลายเขาจะแหลม แหลมเปียบเลย เราก็ตัดใบให้มันแหลมเหมือนกันนะฮะมันจะได้ดูแล้วไม่สะดุดตานะฮะ คือเราตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เชบเชบ สามเหลี่ยมนะครับตัดให้มันเป็นสามเหลี่ยมหมายถึงว่าจั่วสามเหลี่ยมนะครับตามใบเขาเนี่ย ตามใบที่เขามีมาเนี่ยฮะ มันจะได้ไม่สะดุดตานะฮะ เพราะว่าใบนี้ถ้าเราตัดขวางอ่ะ ปุ๊บมันก็จะเป็นเหมือน ใบเสียนะฮะ มันจะเป็นด้วนๆไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ พูดถึงการแยกหน่อนะฮะ ปลูกแล้วมันจะมีหน่อเล็กๆนะครับ ขึ้นมาข้างๆต้นแม่เขานะฮะนี่ฮะ เดี๋ยวผมชี้ดูนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ก็หน่อเล็กๆนะฮะนี่ นี่ฮะ เลี้ยงดูง่ายครับต้นไม้ชนิดนี้เป็นพุ่มนะครับ ซึ่ง ปลูกไว้หน้าบ้านหรือ หน้าบันไดนะครับ บริเวณบ้านนะฮะ จะเป็นการที่สมกับชื่อเขานะครับว่าเป็นไม้มงคลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ มันจะมีสองชนิดนะครับไม้มงคล เศรษฐีเรือนในคือ ไอ้นี้จะเป็น เหลืองขอบเขียวนะครับ แล้วมันจะมีสีขาวด้วยนะขาวขอบเขียวก็มีนะฮะ ขาวขอบเขียว เป็นเส้นๆนะครับ แต่ถ้าไอ้เขียวตรงเนี้ยหนา หนาสองข้างเลยนะฮะ แล้วตรงกลางจะเป็น ขาวๆเล็กๆไอ้นั้นเขาเรียกเศรษฐีเรือนนอกนะครับไม่ใช่เรือนในนะครับ มันเป็นเศรษฐีเรือนนอกนะครับ ท่านผู้ชม นี่ฮะ โอ้ตรงนี้แสงโอเคเลย สวยงามไหมครับ ส่วนในนี้คือใบที่เสียนะฮะรวมมิตรฟาร์มยังไม่ได้ตัดนะครับ ปล่อยไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาตัดตกแต่งกิ่งทีหลังนะครับ ยังไม่ได้แยกพันธุ์นะครับเพราะว่า ตอนนี้มันกำลังสวยเลย ซึ่งปลูกไว้ประมาณสัก ช่วงโควิดตั้งแต่ก็ประมาณสัก กุมภามีนานะครับปลูกไว้ตั้งแต่กุมภามีนานะฮะ เนี่ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยากปลูก เศรษฐีเรือนในนะครับ เป็นไม้ดอกไม้เอ้ยไม่ใช่ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ตั้งแต่ปลูกมายังไม่เห็นดอกนะครับ หรือมันอาจจะมีดอกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าแต่ปลูกมานี่ ยังไม่มีดอกเลยนะครับ จำไว้นะครับเพื่อนๆนี่คือเศรษฐีเรือน ในนะครับเศรษฐีเรือนในนะฮะ ปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะครับใบสวยเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าโดนแสงแดดนี่จะเด่นมากเลยนะครับ นี่นะเห็นไหมครับ เนี่ยโดนแสงแล้วนะฮะเนี่ย นี่ครับโดนแสงนะฮะใบเขาโดนแสงนะครับ นี่ฮะ จริงๆแล้วใบเขาอย่างนี้นะฮะ นี่ฮะแต่นี่มันโดนแสงแดดนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะ มามุมนี้ อ่าเราถ่ายย้อนแสงมั่งนะฮะ นี่ฮะสวยงามนะครับ จำชื่อไว้ให้ดีนะครับเศรษฐีเรือนในนะฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ เศรษฐีเรือนในนะฮะ ครับก็ รวมมิตรฟาร์มก็ได้นำเสนอต้นไม้เศรษฐีเรือนในมาก็พอสมควรแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจปลูกก็หาหาซื้อได้ครับตามร้านขายต้นไม้ประดับทั่วไปนะครับ ราคาถูกแพงแพงก็ว่าเอานะครับเพราะว่าแล้วแต่ต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ ส่วนอันนี้ซื้อมาจากคลองสิบห้าธัญบุรีนะครับ อ่าครับก็รวมมิตรฟาร์มก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกคนที่รับชมทาง YouTube ของรวมมิตรฟาร์ม วาไรตี้นะฮะ ครับกดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์มด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณครับ